อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าวันนี้คุณยายน้องกอหญ้า จะพามาทำอะไรครับผม
วันนี้จะมาทำ กล้วย กล้วย กล้วยตากว่ะ
อ่ากล้วยตากนะครับผม
อืม
ซึ่งกล้วยที่เรามีอยู่ก็เป็นนี่มันก็งอมมากแล้วนะครับผม
กล้วยงอก็
อืมนี่นะครับอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้างครับ
มีกระด้ง แล้วก็มีกล้วย
มีกระด้งแล้วก็กล้วยอ่าอ่าฮะ
อืม
อ่า
อ่า ลองทำดูสิ
เราไปลองดูการทำกันเลยครับผม
ไปเลย อืม
ไปเลยครับ นี่นะครับผม อ่าเอากระด้งออกมาก่อนนะครับ
อืมเสร็จแล้ว
นี่นะครับผม
นี่ นี่
นี่นะครับผมปอกกล้วย
นี่ คนทำไม่เป็นก็อยากจะทำ อืม เอาเส้นนี้นี่ออกนี่ นี่ นี่
จะมีเส้นๆอยู่นะครับผม
นั่น นี่
อ่านี่ครับ อ่าเมื่อเรียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าวผ้าขาวบางเอามาทำอะไรครับแม่
เอามาปิด แมลงวันจะตอม
อ่าอ่าครับผม นี่นะครับผมผ้าขาวบางที่เราเตรียมมาปิด กล้วยนะครับผม เพราะ กลัวว่าแมลงวันมันจะตอมนะครับผมตอนที่เราเอาไปตากแดด
แล้วก็เอา
แล้วก็ทับด้วย
เอานี่มาทับด้วย
อ่าทับด้วยน้ำนะครับผม
นี่
เดี๋ยวมันจะปลิวหนีครับผม
น่า เสร็จแล้ว
อ่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาขึ้นไปตากแดดกันเลยครับ
อ่า ขึ้นไปข้างบนเลย
อยู่อันนี้อยู่บนหลังคาบ้านเลยหลังคา
อ่า
โรงจอดรถนะครับผม อ่า
อุ้ย ทำไมสูงจังล่ะ
ถึงไหม
โอ้โห อ้าว
อันนี้เราจะตากไว้ครึ่งวันนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาพลิกนะครับ
อ่า
อ่าครับผมรออีกครึ่งวันครับผม อ่าได้เวลาเอาลงมาพลิกกลับด้านแล้วครับผม ระวังครับระวังเดี๋ยวมันจะ หล่น มาครับเอามาเอามาดูหน่อยครับผม
สวยจัง
นี่นะครับผมมาแล้วมาแล้ว ครึ่งวันนะครับผมแดดแรก
เอาออกเลย
อืม
กลับร้าน
ตั้งไว้กลับด้าน เห็นกล้วยมันมันเริ่มงอมแล้วครับ ก็เลยต้องเอามาทำ เพราะไม่มีใครกินครับผมตอนนี้ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
แล้วก็ปิดไว้ กลัวแมลงวัน กลัวแมลงวันตอม
อ่า แบบเดิมเลยนะครับผม
ตอนเย็นค่อยเอาเข้าร่ม
โอเค อ่ะ ตากอีกรอบครับผม หลังคาเลยครับตอนนี้ <laughs> เอาที่แดดแรงๆเลย อ่า เรียบร้อยแล้วครับ
แดงจะดื่ม
เอ่อ อันนี้ผลงานของการตากแดดวันแรกนะครับผม นี่นะครับผมกล้วยตากวันแรก มาครับผมวันนี้เราจะไปตากแดดที่สองกัน
นั่งตรงนี้
อ่า นี่นะครับผม มันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับผม กล้วยที่มันสุกงอม แต่เผอิญไม่มีคนกินนะครับผม เราก็เลยต้องมาทำแบบนี้ไว้
เอาผ้าขาววางปิดไว้ แมงวันจะกัด แมงวันจะตอม
โอเคครับ ไปครับ ตากแดดที่สองเลยฮะ
เมาขึ้นกูอย่าง อ้าวขึ้นข้างบนโอ้ย
วันนี้เราจะทำการ ทับกล้วยนะครับผม
ครับกล้วย
ก่อนจะเอาขึ้นไปตากอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีถุงร้อนนะครับ ถุงร้อนแล้วก็ เขียงพลาสติกนะครับผม
เขียง เป็นพลาสติก
นี่นะครับ สีของมันก็เริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม หลังจากที่เราตากได้สองวันเอ้ยสองแดด
เปลี่ยนไป
อ่ะสองแดด อ่า นี่นะครับผม หลังจากที่เราได้ทำการทับกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ วันนี้แดดที่เจ็ดแล้ว สีสันก็ออกมาประมาณนี้แหละครับ นี่ สวยไหม นี่นะครับ เสร็จแล้วกล้วยตากเจ็ดแดดของเรา หลังจากนี้เราก็จะไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ไว้ออกมารับประทานนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้คุณยายน้องกอหญ้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ